ทำไมทุกองค์กรต้องทำ Training Roadmap เพราะโลกเปลี่ยน ธุรกิจเปลี่ยน องค์กรต้องเปลี่ยนแปลง การไม่ทำ Training Roadmap อาจทำให้พนักงานขาดทักษะและความรู้ที่จำเป็น อาจทำให้พนักงานรู้สึกสับสน และไม่พอใจในเรื่องของการพัฒนา องค์กรที่ไม่มีแผนฝึกอบรม อาจจะเสียเงินในการฝึกอบรมโดยไม่จำเป็น และคงไม่มีองค์กรไหน ที่สามารถหาบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถพร้อมทุกด้านเหมือนกันทุกคน เราขอแนะนำคอร์สอบรมหลักสูตร การจัดทำแผนฝึกอบรมประจำปี Training Roadmap คุณจะได้เรียนรู้ขั้นตอนสำคัญ ในการจัดทำ Training Roadmap ยุคใหม่ ความรู้ ทักษะอะไรบ้าง ที่องค์กรต้องการให้เป็นให้มี และระดับของการเรียนรู้ และพัฒนาความรู้ความสามารถสำหรับสมาชิก Top Pro Member ราคาปกติ 3,000 บาท ลดเหลือ 1,500 บาท บุคคลทั่วไป ราคาปกติ 3,500 บาท ลดเหลือ 1,750 บาท สำหรับท่านที่จองคอร์สนี้ จะได้รับเสื้อยืดที่ระลึกมูลค่า 350 บาท ประกาศนียบัตรจากสถาบัน Top Pro และคู่มือการวางแผน Training Plan จองด่วน รับจำนวนจำกัด